สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้อยู่กับงานไถ อาจารย์แมน เพิ่นว่า ไอ้สิไถเป็นชั่วโมงได้ว่าท่านเอาถอยไปเลยบาน โอ้ถอยเกียร์สามครับ ไถทั้งเดียวว่าท่านแล้วว่าไอ้ที่พาไถถอยหลังขอถึงว่าเราสิว่างหางลงกับใส่เกียร์ถอยถอยแล้วเมื่อ บาดได้แท้ถอยหลังแล้วก็ไปไถมาใหม่ตัวเขาเนี่ยเขาเอิ่น หน้ามันเบียงครับ มันต่ำอยู่ทางรถมันสูงอยู่ทางผีครับ เพิ่นกับปั๊บกับเกตแล้วเพิ่นสิไถถอยหลังบัด ถ้าไถแนวนี่ไถทั้งเดียวเนี่ยประมาณ 2-3 รอบมันก็สิเสมอกันอยู่ครับ เฮาบ่ต้องไล่ แต่ว่ามันก็ถ้าผู้ไถก็ต้องไถชั่วโมงครับ ไถเป็นไรบ่ได้ได้ลบเด้ ถอยหลังลบเมื่อเนาะ บ่ให้ไถลบ ไกลอยู่เด้ครับ เราถอยเกียร์สามได้บางหัน พวดค้างมาอีกแล้วครับ 1,500ไป22 นิ้วครับ225อีโป ไถลงหอดหมอนรก คักหลายคักหลายพอตัง อ้าโถ โอ้เขาดีคักเว้ย บ้า โอ้เขาดีของเราอยู่ครับ เนียนกริบเลย ถอยให้สามลบไปตั้งหลักไกลได้ครับผม สไตล์แบบเดียวกัน กับ ไถหน้าให้หน่อย มันต่ำทางใดเฮาถอยแท่งถอยแท่งเอา ไปจับงานไถบ่ได้ครับมัน สิโกนไปคู่มองหน้าถ้าหน้าให้หน่อยหน้าให้ใหญ่สิบ่เป็นหยังสบาย ควร เอาที่เราหูสั้นทีรีมาล่องมังแล้ว มาแล้วครับผม สร้างแม่น เอ้ยเสียงคอ เล่าใจดีขนาดครับ เบิ้งกินดิน เลิกนะครับเด้อ จำบ้อง ว้าวใส่เกียร์สามบ่บาน ห้วย หูสั้นทีรีมา <laughs> ปอด แม่นอยู่บ่ละสั่ง โอ้ย บ่เบิดเสย เปิด โอ้ยให้สาม โอ้แน่นอนเถอะวะ โอ้ยังให้ซีครับบอลใส่ โอ้ไปเสยเลย ของว่าไถสมองมาสิไถมัมแท้
ไปเสย
อย่าไถเร็วปานนั้นตีไถสมองกับไถซาซาสันตัว ใส่เกียร์สามมาสันโอ้ยโหดเกิน <laughs> มาเสยเลยเกียร์สาม เอา ถอยไปตั้งหลักพุ่นละครับไกลเด้ เอ้ยเต้นดงดงมา โอ้ ว้าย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  โอ้ มันจำหูก่อนต้น อ่ะ ถอยไปแบบยาวๆ เลยนะ เน้นถอยดากคลิปนี้ โอ้ เนียนเนียนเนียนครับ เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปรุ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับ กับงานไถชั่วโมงของช่างแมน สวัสดีครับผม